สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีค่ะ วันนี้เรามากราบไหว้ขอพรกับองค์ปฐมขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะอาจารย์นะคะ
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปในวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ ไปน้อมสักการะบูชาขอพรกับองค์ปฐมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันนะครับ
ค่ะ
จังหวัดอุทัยธานีเมืองคนดีนะครับมีวัดมากมายให้กับท่านผู้ชมได้ท่องเที่ยวแล้วก็พร้อมทั้งไปทำบุญกับสถานที่ของวัดต่างๆในจังหวัดอุทัยธานีนี้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราขอเป็นสะพานบุญให้กับพี่น้องสาธุชนนะครับเดินทางมา ที่จังหวัดอุทัยธานีแล้วก็มาที่วัดท่าซุงกันนะครับ มาร่วมทำบุญกับทางวัดมาสักการะบูชาขอพรกับองค์ปฐมนะครับเสร็จแล้วก็มาขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาท่านผู้ชมไปกันนะครับ ช่วงนี้เราไปกันหรือยัง
ค่ะไปข้างในวิหารแก้ว100 เมตรเลยค่ะ
ไปครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาที่วิหารแก้ว100 เมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเยอะเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไปกราบหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาน้อมสักการะบูชา ขอพรกับหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นการขอขมาแล้วนะครับ สำหรับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมาอยู่ที่วิหารแก้ว100 เมตรนี้อย่างมากมายเลยนะครับ
ช่วงนี้จะพาเพื่อนๆชมวิหารแก้ว100 เมตรนะคะงดงามที่สุดเลยค่ะ
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ เยี่ยมชมอยู่บริเวณวิหารแก้วแห่งนี้นะครับเป็นวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมา น้อมสักการะบูชากันอย่างมากมายกับองค์ปฐมและหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เป็นไงครับท่านผู้ชมงดงามมากที่สุดเลยไหมครับ เป็นวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ วิจิตรการตาจริงๆเลยนะครับตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณ ด้านหน้าสรีระของหลวงพ่อฤาษีลิงดำแล้วนะครับ สำหรับท่านที่ ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็เดินทางมาเที่ยวจังหวัดอุทัยธานีนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมาจากต่างจังหวัดมากมายเลยครับแล้วก็พร้อมทั้งในกรุงเทพมหานครก็เดินทางมา เยี่ยมเยียนทำบุญไหว้พระกันที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับหรือว่าพระราชพรหมยานนะครับ อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่วิหารแก้ว100 เมตรนี้นะครับช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะครับเดินทางมากันเยอะเลยนะครับ วิจิตรการตาที่สุดนะครับ แล้วก็นำเสนอเพื่อเป็นการเผยแผ่ให้กับพี่น้องนะครับ ที่ยังไม่มีโอกาสเดินทางมาที่ วัดท่าซุงนี้นะครับ ก็ชมทางคลิปกันไปก่อนนะครับหากมีโอกาสแล้วก็เดินทางกันมานะครับ ครับตอนนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็ ล้วนแต่ที่เป็นบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของวัดท่าซุงครับ เป็นท่านที่ มีศรัทธานะครับมากันอย่างมากมายในวันนี้ สำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมเยี่ยมชมบริเวณสถานที่วิหารแก้ว100 เมตรไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณด้านหน้า หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือหลวงพ่อพระราชพรหมยานนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะมาถวายสังฆทานแล้วนะครับก็อนุโมทนาบุญด้วยกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านที่มีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับก็มาที่วัดท่าซุงด้วยนะครับมาร่วมบุญกันนะครับ เพราะว่าปกติแล้วเราก็เป็นศิษย์ของวัดท่าซุงเช่นเดียวกันนะครับเป็นศิษย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ เราก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ เอาละครับสำหรับท่านผู้ชมที่มีโอกาสก็เดินทางมานะครับมาร่วมบุญกันได้ทุกวันกับสถานที่ของวัดนี้นะครับวัดท่าซุงอุทัยธานีนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ
ช่วงนี้เรามากราบไหว้ขอพรกับหลวงพ่อพุทธชินราชกันนะคะ
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธชินราชแล้วนะครับ เพื่อมาสักการะบูชาขอพรกันนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อพุทธชินราชแล้วนะครับ งดงามมากเลยนะครับ เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆนะครับ เป็นพุทธบูชานะครับสำหรับท่านที่ติดตามชมอยู่ในขณะนี้นะครับ อาจารย์หญิงก็ขอขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจนะครับติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปดีมีประโยชน์นะครับมีสาระดีๆอยู่ในคลิปนี้ชมกันให้จบคลิปนะครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆนะครับแล้วก็ญาติธรรมเดินทางมาที่จังหวัดอุทัยธานี มาทำบุญไหว้พระนะครับแล้วก็มากันที่วัดท่าซุงหลวงพ่อฤาษีลิงดำแห่งนี้นะครับ
เดี๋ยวเราจะมาทำบุญหยอดตู้ใส่สังฆทานชำระหนี้สงฆ์กันนะคะ
ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณตู้สังฆทานนะครับ ทำบุญชำระหนี้สงฆ์นะครับไม่ว่าทำบุญอะไรต่างๆทั้งหมดอยู่ที่บริเวณตรงนี้นะครับทำบุญค่าน้ำค่าไฟ นะครับ พระชำระหนี้สงฆ์อะไรต่างๆทั้งหมดก็มาที่ตรงนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นค่าอาหารต่างๆนะครับ ก็เป็นรายการบุญทั้งหมดเลยนะครับ หรือจะเป็นรายการร่วมสร้าง สมเด็จองค์ปฐมนะครับบวชพระบวชเณรก็มาที่บริเวณตรงนี้เลยครับ วันนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมา ร่วมทำบุญนะครับที่ วัดท่าซุงนะครับหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ วันนี้อิ่มบุญกันเต็มๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีพี่น้องประชาชนเดินทางมากันเรื่อยๆนะครับมาทำบุญกันนะครับ ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะต้องอำลาพาจากกันก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่นะครับ
วันนี้เราได้ทำบุญและอิ่มบุญอิ่มใจ ขอทุกท่านอนุโมทนาบุญกับพวกเราด้วยนะคะ
ครับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมา ร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกันเต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ช่วงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนมากันอย่างเนืองแน่นเลยนะครับ ครับช่วงนี้เราก็อยู่ในวิหาร100 เมตรนะครับวิหารแก้ว100 เมตรนะครับ ตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของหลวงพ่อฤๅษีลิงดำแล้วนะครับ ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าปราสาททองคำแล้วนะครับ งดงามมากเลยนะครับ สวยงามจริงๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมเข้าไปข้างในเลยครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไปเลยครับ
ช่วงนี้เรามากราบขอพรพระองค์ปฐมกันนะคะ
ครับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าองค์ปฐมแล้วนะครับ ที่อยู่ในปราสาททองนะครับ สำหรับองค์ปฐมนี้งดงามมากเลยนะครับ วิจิตรการตาจริงๆเลยนะครับ นี่ก็คือบริเวณ ปราสาททองนะครับ งดงามจริงๆเลยครับกับสถานที่ตรงนี้นะครับ สวยงามมากเลยนะครับสวยงามจริงๆ นี่คือบริเวณชั้นล่างนะครับของปราสาททองแห่งนี้นะครับ ฝ้าเพดานก็สวยนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ ปราสาททองคำแล้วนะครับชั้น2นะครับ
ขึ้นชั้นสองชั้นสาม
ครับช่วงนี้เราก็ลงมาอยู่ชั้นล่างนะครับ ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วเดี๋ยวจะอำลาพาจากกันไปนะครับ ช่วงนี้อาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากกันในช่วงนี้เลยนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ค่ะคลิปนี้หมดเวลาแล้วนะคะคลิปหน้าเราจะเจอกันใหม่ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งตามให้พวกเราด้วยนะคะเพื่อกำลังใจค่ะขอทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ